สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนกเขาในหน่วยที่ 18 เมืองไทยที่รักนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนั้นเราได้เรียนเกี่ยวกับสัตว์น่ารักนะคะ เราสามารถบอกชื่อสัตว์ต่างๆ ที่เรารู้จักหรือเราเห็นภาพและเราบอกได้นะคะ แม้กระทั่งบอกที่อยู่อาศัยของเขาได้ด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยที่รักเป็นอย่างไรนั้นไปพร้อมกันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ 1. สีและความหมายของธงชาติไทย 2. เหรียญและธนบัตรของไทย 3. อาหารไทย 4. การแต่งกายของไทย และ 5. วันสำคัญของไทยนะคะ ธงชาติไทยนะคะที่เด็กๆได้เห็นเวลาที่เราเคารพธงชาติในตอนเช้านะคะ ก็จะอยู่บนยอดเสาสูงสุดนะคะ เรามาดูความหมายของธงชาติไทยนะคะ สีและความหมายของธงชาติไทยนะคะ สีแดงที่อยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะคะ สีแดงหมายถึงชาตินะคะ ต่อไปสีที่สองถัดลงมานะคะ สีที่สองหมายถึงศาสนานะคะ เพราะว่าขาวสะอาด ต่อไปสีที่สามคือสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางแถบใหญ่ ๆนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ทีนี้เมื่อก่อนนี้นะคะ หรือทุกวันนี้นะคะธงชาติไทยเราเรียกว่าธงไตรรงค์ปัจจุบันนะคะ จะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์และความมีศักดิ์ศรีของคนไทยเองนะคะธงชาติไทยนี้นะคะ เราจะใช้ตั้งแต่รัชกาลที่ 6 จนถึงปัจจุบันนะคะธงชาติไทยจะมีสีแดงอยู่สองแถบนะคะ สีแดงจะอยู่ข้างนอกข้างบนและข้างล่าง สีขาวก็จะมีสองแถบถัดลงมาข้างบนและข้างล่าง จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ตรงกลางก็คือสีน้ำเงินนะคะ พระมหากษัตริย์จะอยู่ใหญ่ที่สุดนะคะ และเราเองก็จะมีภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาประจำชาตินะคะ ที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าภาษาไทยนะคะ ก็จะมีพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นภาษาที่เราพูดกันนะคะ และเมื่อเราเจอกันเราเองก็ต้องทักทายกันด้วยคำว่า สวัสดีนะคะ พร้อมกับยกมือขึ้นก้มศีรษะลงนะคะ เป็นการสวัสดีทักทายกันนะคะ การแต่งกายของคนไทยเราเองนะคะ เมื่อเราเจอกัน ทักทายกัน ก็ต้องยกมือไหว้สวัสดีกัน นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเราเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีและความหมายของธงชาติไทยนะคะธงชาติไทยมีทั้งหมด 5 แถบ 3 สีนะคะ คือสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ คุณค่าพระวรสารนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ในเรื่องของความรักความกตัญญู เราเป็นคนไทย เราต้องมี ความกตัญญู ความรักต่อชาติไทยเราเองนะคะ เราจะแสดงออกอย่างไรนะคะ ความรักเราเจอเพื่อน เรายกมือไหว้เจอผู้ใหญ่ เจอคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ เราทักทายการไหว้ผู้ใหญ่ก็เป็นการแสดงความรัก ต่อผู้ใหญ่ ความกตัญญูนะคะ เราเป็นคนไทยเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติ เราก็ต้องหยุดเพราะเราเป็นคนไทย จนกว่าเพลงชาติจะจบเราจึงค่อยเดินไป นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนกเขาขอให้เด็กๆนั้นได้กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้ววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย